สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามากินของร่อยถึงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ร้านนี้เลยค่ะว่าร้านนี้ข้าวซอยร่อยที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ร้านนี้ก็มีชื่อว่าข้าวซอย ข้าวซอยแต่ถ้าเรียกเร็วๆข้าวซอยข้าวซอยก็คล้ายๆข้าวซอยเหมือนกันนะทุกคน
ร้านนี้ก็มีซ่องชั้นนะคะ แต่ว่าการมากินที่นี่นะคะ จะต้องโทรมาจองก่อน ถ้าไม่โทรมาจองไม่มีได้กินค่ะ คนแน่นมากๆ เราก็ขึ้นไปชั้นซ่องเลยจองปิดชั้นซ่องไว้หมดเลยค่ะ นี่มีแต่ทีมเราชั้นซ่องย้ายไม่ย้ายเลยตา
ทุกคนก็จะได้รับนี่ค่ะ welcome drink เป็นน้ำชาร้อนๆพันนี้นะคะ อาหารก็เริ่มเสิร์ฟแล้วค่ะ กินไม่ขายทันสั่งกันพลือจังหู้จังหันแมทนี้
สำหรับเมนูนะคะ อย่าแล่งให้เทือนเลย มันมีขาลักขาลุยขาเอแม็ดนี่ มีข้าวซอยเส้นสดไก่โซอิ และก็หมูตุ๋นก็มี ข้าวซอยเส้นสดเนื้อน่องลาย และใบพายอ่ะใบพายก็มี ข้าวซอยเส้นสดหอยเชลล์ก็มี กุ้งไข่กุ้งก็มีฮะมีจังหูแม็ดนี่ มีให้เลือกทั้งแบบน้ำและแบบแห้งนะขารับรองความร่อยนี่คือร่อยทุกเมนูบางคนที่มาในทีมเราสั่งเพิ่มลาวอีกถาดหนึ่ง ร้านเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยไม่มีวันหยุดเลยเนาะไอ้ยะลังกะก้ายปนีรวยบอบพี่น้องเออ ส่วนเราสั่งข้าวซอยแห้งมากินค่ะไม่ชอบเป็นน้ำค่ะได้มาแล้วก็คลุกเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะคลุกไปข้าวกันในเม็ดเลยแล้วก็ชายร้อยก็เติมนี่พริกแห้งลงไปเลยเพชรแดงออกที่นั้นร้อยตึงใจเลย สำหรับใครที่มาเชียงใหม่นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะคะ ร้านข้าวซอยโซอินะคะ ก็เป็นร้านยอดฮิตในจังหวัดเชียงใหม่ใครไม่มากินก็ถือว่ายังไม่ถึงเชียงใหม่ก็ว่าได้เด้ เพื่อนๆที่ชอบกินของร่อยๆแปลกๆวันนี้ก็ตามเรามาเลยค่ะ